คติธรรมบทที่ห้าสิบสาม หนึ่ง ธาตุแท้ของเต๋าที่ยิ่งใหญ่ คือความธรรมดาไม่มีความอัศจรรย์ มิใช่มีสีสันที่สวยงาม ความบริสุทธิ์เรียบง่ายใช่ว่าจะไม่ดี การฝึกปฏิบัติมิใช่เพื่อไปสู่ความซับซ้อน แต่เพื่อบรรลุถึงความไร้เดียงสา การใช้จิตธรรมดาจึงเข้าสู่ประตูแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่ได้ง่าย ผู้ที่มีความสามารถแต่ไม่โอ้อวดจึงจะยั่งยืนยาวนาน สอง คนเราจะเป็นคนที่มีความสามารถ เปรียบเสมือนการหว่านเพาะในฤดูใบไม้ผลิ เพื่อเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ร่วง คือต้องการเวลาในการสั่งสม ยิ่งจะเป็นคนที่มีความสามารถมาก ยิ่งต้องทนต่อความเหงา และผ่านการขัดเกลาได้ ต้องเลี้ยงรากจนหยั่งได้ลึก จึงจะแตกกิ่งก้านใบได้เต็มต้น สาม เต๋าเรียบง่ายและปลอดภัย เมื่อปฏิบัติตามเต๋าจึงประสบความสำเร็จได้ ความสำเร็จที่แท้จริงในโลกนี้ คือการช่วยผู้อื่นให้มีความเจริญก้าวหน้า ชัยชนะที่ใครก็แย่งชิงไปไม่ได้ คือการประคองผู้ที่ล้มลงให้ลุกขึ้น ยิ่งเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเท่าไร จะยิ่งชื่นชมความยอดเยี่ยมของผู้อื่น ชีวิตของเขาจะนับวันยิ่งอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ท่ามกลางการร่วมชื่นชมยินดี สี่ สรรพสิ่งเกิดจากเต๋า หล่อเลี้ยงด้วยคุณธรรม มูลรากของการสั่งสมคุณธรรม อยู่ที่การฝึกฝนเต๋าของตนจนสำเร็จ หากพฤติกรรมของตนไม่มีคุณธรรม ย่อมไม่อาจฝึกฝนเต๋าให้สำเร็จได้ ห้า ความกว้างใหญ่ของฟ้าดิน อยู่ที่สามารถรองรับสรรพสิ่ง ความกว้างขวางของจิตใจมนุษย์ อยู่ที่การแสวงหาจุดร่วมและเคารพจุดต่าง ผู้ที่ฝึกปฏิบัติจริง อาศัยรูปลักษณ์ภายนอกมาฝึกจิตภายใน อาศัยสิ่งสมมุติมาฝึกฝนเป็นจริง โดยไม่มีข้อคิดเห็นเรื่องสำนักและฝักฝ่ายใด มองผู้มีคุณธรรมความสามารถเป็นแบบอย่าง เมื่อพบเห็นผู้ไม่มีคุณธรรมความสามารถ ก็สำรวจจิตภายในของตน การฝึกปฏิบัติขอเพียงตนเองทำได้ ไม่ต้องไปบังคับและจำกัดผู้อื่น หก ชีวิตคนเราจำเป็นต้องเดินทางพร้อมสัมภาระน้ำหนักเบา บางครั้งมีทรัพย์สินมากไม่เพียงเป็นภาระ ทั้งยังยิ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายอีกด้วย เจ็ด ระดับสูงของชีวิตมักกำหนดโดยศัตรู หากใครก็สามารถยั่วให้เราโกรธได้ แสดงว่าระดับสูงของเราน่าเป็นห่วงแล้ว ความโลภ ความอิจฉาริษยา และความแค้น คือศัตรูตัวฉกาจของชีวิต ผู้ที่เอาชนะตนเองและต้านทานความคิดเชิงลบได้ คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด แปด การเอาแต่คิดว่าผู้อื่นไม่ดี จะทำให้ประทีปในดวงจิตหรี่ลง เมื่อเกิดปัญหาแล้วกล้าแบกรับ จึงทำให้ตนเปล่งประกายสว่างไสวได้ เมื่อมีปัญหาจึงมีโอกาส ทุกปัญหาล้วนเป็นโอกาสในการเติบโต สัจธรรมของการฝึกฝนหลอมหล่อคือ ผู้อื่นสนองปัญหามาให้ ส่วนเราแก้ไขปัญหา ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆต้องการเพื่อน ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ต้องการคู่ต่อสู้ ความยิ่งใหญ่มักสร้างขึ้นโดยคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้ยังมีอีกความหมายหนึ่งคือ เป็นครูที่ดีที่สุด คนที่แพ้ไม่เป็น มักชนะไม่ได้ ผู้ที่ไม่เคยถูกผู้อื่นคิดร้าย น้อยคนนักที่จะเป็นแกนหลักได้ สิบ ไม่มีใครมีชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว ดังเกาะร้างกลางมหาสมุทรได้ เราทุกคนต่างเหมือนดินก้อนหนึ่ง มีเพียงการเชื่อมต่อกันจึงก่อเกิดเป็นแผ่นดินใหญ่ได้ ชีวิตเล็กๆของคนเราต้องเชื่อมกับชีวิตอันยิ่งใหญ่ของฟ้าดิน หากเชื่อมกันไม่ได้ จะเปรียบเสมือนโทรศัพท์มือถือที่ไม่มีสัญญาณ อุปกรณ์จะดีอย่างไรก็ไร้ประโยชน์ สิบเอ็ด โชคดีคือความสามารถอย่างหนึ่ง ต้องอาศัยการฝึกฝน มิใช่รอคอย การทำงานต้องมีใจจดจ่อ เมื่อรวบรวมจิตใจจึงเกิดสมาธิได้ ร่างเต๋าว่างเปล่า จิตมนุษย์บริสุทธิ์เรียบง่าย ยิ่งมีความคิดเหลวไหลน้อยเท่าไหร่ มนุษย์จะยิ่งมีพลังมาก สิบสอง เต๋าเรียบง่าย สุภาพชนซื่อสัตย์จริงใจ ชีวิตคนเรากลัวความหรูหราจอมปลอมที่สุด การที่ภูเขาน้ำแข็งแสดงความยิ่งใหญ่อยู่กลางมหาสมุทรได้ เพราะส่วนที่โผล่พ้นน้ำมีเพียงเศษหนึ่งส่วนแปดเท่านั้น สิบสาม ลดความทะยานอยากลงส่วนหนึ่ง ความสุขจะเพิ่มขึ้นส่วนหนึ่ง หากคนเราสิ้นเปลือง สิ่งที่สูญเสียไปคือความสุขของตน หากประเทศฟุ่มเฟือย สิ่งที่สูญเสียไปคือความสุขของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นใคร หากรักษาความประหยัดไว้ไม่ได้ ล้วนสร้างความเสียหายโดยมูลฐานต่อชีวิตแล้ว สิบสี่ ความยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่อาชีพ แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจ ไม่ว่าจะทำอะไร ขอเพียงมีความตั้งใจ แม้มีตำแหน่งธรรมดา ก็สามารถแสดงบทบาทที่ไม่ธรรมดาได้ เรื่องเล็กๆ คือการฝึกปฏิบัติอันยิ่งใหญ่ ทำเรื่องเล็กๆให้ดี จึงจะเข้าสู่ประตูใหญ่ของเต่าได้ สิบห้า ทุกเรื่องในโลกล้วนมีผลตอบสนอง เช่นเดียวกับการตะโกนใส่หุบเขา ย่อมมีเสียงสะท้อนกลับมา หากคนเราลงทุนกับชีวิตด้วยคุณธรรม ชีวิตย่อมตอบสนองเราด้วยความรักอันยิ่งใหญ่แน่นอน อนาคตจะพบเจอสิ่งใดขึ้นอยู่กับการกระทำในวันนี้ สิบหก ในการดำเนินชีวิต หากอยากมั่งมีต้องสร้างหนทางก่อน กฎของชีวิตคือ หากอยากประสบความสำเร็จ ต้องเดินบนวิถีทางที่ถูกต้อง เต่าที่ยิ่งใหญ่ไร้อัตตาและไร้นาม แต่สามารถดำรงอยู่อย่างยั่งยืน หากคนเราเป็นผู้ให้และสละได้ ก็จะหยั่งรากได้ลึก การให้คือวิธีการที่ดีในการสยบความโลภและทะยานอยาก มีความกล้าต่อการละทิ้ง แสดงให้เห็นถึงระดับจิตได้ชัดยิ่งกว่าการดิ้นรนไขว่คว้า ทั้งยังประสบความสำเร็จได้ง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วย สิบเจ็ด เต๋าให้กำเนิดหยินและหยาง เรื่องราวในโลกล้วนมีด้านตรงและด้านกลับสองด้าน หากไม่มีการได้ ย่อมไม่มีการสูญเสีย ไม่มีความทุกข์ ย่อมไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความสุข ไม่มีเรื่องกลุ้มใจ จึงไม่ต้องใช้ภูมิปัญญา ไม่ว่าจะทำงานใด อย่าทำเกินความพอดี เมื่อทำเกินเลยแล้ว มหาภัยจะตามมา ความเรียบง่ายคือความสุข การอุทิศความรักคือการบำรุงรักษาสุขภาพ สิบแปด การมีความสามารถรับใช้ผู้อื่นได้ มีความสุขยิ่งกว่ามีผู้อื่นรับใช้เสมอ หากคนเราสามารถกตัญญูต่อบิดามารดา ปฏิบัติหน้าที่เพื่อธุรกิจอย่างเต็มความสามารถ ภักดีต่อประเทศชาติ และอุทิศความรักให้แก่โลก เขาจะได้รับการปกป้องจากสรรพชีวิตตลอดกาล ชีวิตคนเรายิ่งทุ่มเทให้ ยิ่งเพิ่มคุณค่า สิบเก้า คนเรารู้จักพอหรือไม่ ควบคุมตนเองได้หรือไม่ มีแต่ตนเองที่รู้ดีที่สุด ระหว่างมีเต่ากับไร้เต่า ได้คั่นไว้ด้วยความโลภของคน หากคนเราสยบความโลภได้ถือว่ามีเต่า หากถูกความโลภควบคุมถือว่าไร้เต่า การฝึกฝนหลอมหล่อที่โลกมอบให้เรา ไม่น่ากลัวเท่าเราปล่อยปละละเลยตนเอง ยี่สิบ ชีวิตคนเราไม่ว่าจะวาสนาดีหรือร้าย เราล้วนยอมรับและสำนึกบุญคุณ สุดท้ายยังต้องปล่อยวางให้หมด เช่นนี้จึงจะเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ที่มีอยู่แต่เดิมในสายน้ำแห่งชีวิต และปลดพันธนาการของชะตาชีวิต หากไม่เปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ไม่อาจแก้ไขชะตาชีวิตได้ ยี่สิบเอ็ด คนเราต้องยืนมองจากมุมสูง และลงมือปฏิบัติบนพื้นฐานของความเป็นจริง เมื่อยืนบนที่สูงจึงมองเห็นภาพรวมทั้งหมดได้ ลงมือทำจริงอย่างลึกซึ้ง จึงจะเดินได้อย่างมั่นคง ทำอุดมการณ์ให้เป็นจริงไปทีละก้าว การอำนวยพรอันผิงไท่ คำว่าอันผิงไท่มาจากเนื้อหาในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่สามสิบห้าที่ว่า เข้าใจและพลิกแพลงใช้เต่าที่ยิ่งใหญ่ได้ คนทั่วล่าพึ่งพาไม่มีอันตรายจึงสงบสุข อันผิงไท่เป็นตัวแทนของพลังที่สร้างสรรค์กว้างใหญ่ไพศาลและสมดุลที่ปรากฏเป็นจริง อันผิงไท่เป็นตัวแทนจิตของตัวมนุษย์เองและเป็นตัวแทนพลังคำอำนวยพรของฟ้าดินที่มีต่อมนุษย์ อันผิงไท่ยังเป็นตัวแทนของเราในการสำนึกบุญคุณต่อสรรพสิ่งในฟ้าดิน ประเทศชาติ มหาชนในสังคม บิดามารดา ตลอดจนชีวิตของตนเอง ขอขอบคุณที่ท่านเข้าร่วมกิจกรรมการแบ่งปันประสบการณ์อันเป็นสาธารณประโยชน์ในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง และขอคารวะต่อสี่ปรองดอง ขอบคุณที่ท่านอาศัยการอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิงมาแสดงความรู้สึกในจิตใจ ต่อครอบครัว ประเทศชาติ ทำให้ชีวิตเบ่งบานและรับใช้สี่ปรองดอง การอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจิงหากอยากได้พลังมากยิ่งขึ้น ต้องเน้นย้ำคำว่าจริง คือศึกษาจริง ทำจริง พูดจริง ฝึกฝนจริง และพิสูจน์จริง เอาแต่พูดไม่ทำ จะเป็นการผิดต่อร่างกาย มีเพียงการศึกษาประยุกต์ใช้จากการรับรู้กฎ แล้วปฏิบัติ และรับรู้อีก ปฏิบัติอีก จึงจะก่อเกิดเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและสำนึกบุญคุณ จึงจะเกิดบุญกุศลอันสว่างไสวจากการปฏิบัติคุณงามความดี จึงจะสร้างความอบอุ่นให้แก่สังคมและชีวิต เตือนสติชีวิต สร้างสรรค์พลังแห่งการศึกษาประยุกต์ใช้ให้ชีวิต ในใจเราจึงจะเปี่ยมด้วยการอุทิศความรักแบบอูเหวย ให้ชีวิตประสบความสำเร็จทุกประการได้ เราขออัญเชิญท่านทั้งหลายเข้าร่วมกิจกรรม การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง แบ่งปันประสบการณ์ด้วยการเขียนจดหมายเดือนละฉบับอย่างต่อเนื่อง การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิงมาจากการปฏิบัติและการตื่นรู้ที่ประสานการรับรู้กับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว กายใจเป็นหนึ่ง และรวมฟ้าคนเป็นหนึ่ง ในแต่ละวันยังอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่าง ในแต่ละเดือนก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ในแต่ละปีจะยิ่งเห็นผลปรากฏชัดเจนขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นัก แต่หากกลับมาดูกันใหม่ทุกๆห้าปี จะเห็นทางด้านระดับความคิดและสภาพทางจิตใจ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี แล้วค่อยมองดูอีกที ก็อาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทีเดียว ขอให้การอำนวยพรอันผิงไท่ จงแผ่สิริมงคลและอิสระเสรีอันยิ่งใหญ่แด่ท่าน ขออำนวยพรให้ผู้ที่ติดตามการชี้นำด้วยภูมิปัญญาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจริงอย่างต่อเนื่อง โดยศึกษาจริง ทำจริง พูดจริง ฝึกฝนจริง และพิสูจน์จริง และได้เติบใหญ่เป็นวีรชนที่ติดดินและแพร่ขยายไปทั่ว ท้ายนี้ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายอีกครั้งว่า จงมีสิริมงคลไปทุกเรื่องบนระยะทางใหม่เทิน จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า